สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพครับพยดิตโคศกวงศ์ปฐมบันเทิงศิลป์มาอีกแล้วเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกด subscribe ติดตามพยดิษหลายๆฝากช่องดิดโคศกวงศ์ปฐมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ มือนี้พิเศษสิพาพี่น้องมา ห้องแต่งเอาว่าเป็นห้องแต่งตัวบ่ได้ห้องตัดสุดพี่น้องครับไอ้แซ่บเป็นยังไง
มาให้เพิ่นตัดชุดให้
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งผมกำลังสิมาห้องสุดเยี่ยมยามถามข้าวห้องสุดพี่น้องครับบ่เคยมาห้องสุดจักเทีย
เร็ว
สร้างตัดสุดกับมีน้ำพูงามๆพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ้งห้องสุดของเฮามีผู้ใดแน่ครับไอ้แซบลบไปวิวผมเบิ้งหน้าสร้างแต่งอ่าตัดสุดผมดูใส่ละใส่ละโอ้ไฟแม่หวัสดีครับ แม่ครับโอ้ยสร้างระดับหนึ่งแล้วก็ขอให้ตัดอิหยังก็คือตัดได้หมดใจดี นะครับ รายงานตัวคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ๆลูกน้ำค่ะ
โอ้ย คุณแม่ลูกน้ำเอ้ยตาหากให้ตัดเก่งครับเสื้อผ้านี่มีตาแม่น้ำแล้วก็อีกสองสามคนอยู่น้ำกัน ผู้ยืนอยู่นี่อีกคนหนึ่งหวัสดีครับ นี่ก็คือเป็นสร้างตัดสุดคือกัน เอาก็คือผู้ชายเถอะ
วะ
นั่นผู้ชายป่ะ
กับผู้ชายนั่นล่ะ
โอ้ผู้ชายก็ว่าฉันสงสัยเว้ยละเนาะเฮีย
ผู้ชายนั่นล่ะค่ะ
อ่ะ ผู้ชายเสียค่ะอีแม่สวัสดีครับนี่อีกคนหนึ่งครับ
อ๋อมาดีจ้า
รายงานตัวหน่อย น่ารักจังเลย
อ้ายแม่มอนค่ะ อย่าได้สุดเสือๆงามๆกลับมาทางนี้ได้อจ้า
ผมกับสิตัดสุดโคโสอยู่ครับแม่มาหาแม่นี่แหละครับ มีแต่สุดงามๆได้ยินได้
ได้ทุกชุดจ้า
บ่ได้ยินข่าวว่ามีสุภาพสตรีมาลองสุดอยู่นี่อยู่ไส
จ้าตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ทางคุณจ้า
อยู่ไสผมหาว่าเห็น
คุณอ๋อกำลังแต่งสูตรอยู่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเขามีแต่สุดงามๆมีแต่สุดงามๆเบิ่งดูครับนี่ตัดไปมีแต่สุดงามๆจังเสียนะครับ
อืม อยากได้ปุ๊บตัดให้ปั๊บงาม
ของของแม่น้ำกับของแม่ม่อนกับของอายอายผู้หนึงซื้อวางในกรอบผมจำซื้อบ่ได้ผู้ผู้
อันนี้แม่บุญ
ผู้เป็นผู้ชายซื้อวางในกรอบ
แม่บุญยารีด
แม่บุฮะ
เอาอ้ายยังไงคือว่าแม่บุญเพราะว่า
อำเภอบุญยฤทธิ์ ก็เข้าใจ เอาเห็นแล้วครับ พี่น้องครับ อ่าสาวงามๆครับ ตอนนี้มาลองสุดแม่น้ำแม่ม่อนเพิ่นตัดให้เรียบร้อย เอื้อยเอื้อยเอื้อยหันหน้าไม่น้องเบิ่งเนาะ
นะเป็นอย่างจ้า
ไว้ เจรวย
ดีค่ะ
คนได้ยินว่าสองสาวมาลองสุดมุเจ้านี่ตี
มาล่องสู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
สวัสดีจ้า
เจแด้ว้าดเพิ่นนั่นสุดอีหยังนี่อายมาสุดงามแท้
สูตรใหม่สูตรใหม่ยังบ่ทันได้ปักเหลี่ยมอยู่
ว่าท่านในพักเพจว่าท่านในพักเรียมแต่ยังยังเป็นชุดเป็นผ้าอยู่
ยังทันได้ปักเพชรปักพลอยอยู่ แมน
ชุดนี้เพลงหยังชุดนี้ตลกชุดใดคือได้ใส่
อุบไว้สะก่อน
อุ๊บไว้ก่อน
เจอกันงานกาสาดอำนาจเจริญมืออื่น
มืออื่นวันที่แปด
แมน
จ้า
พี่น้องครับ
เจอสองสาวชุดนี่ล่ะ
ไอ้แด้ ฝากส่อง YouTube น้องเถอะแม่ส่อง
ฝากช่องยูทูบ
ดิด
ดิด
โคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์
โคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ
ครับป้านงามอีหลีสุดผลงามอีหลี
เป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับติดตามผมมาหลาย คือพ่อใหญ่เผิงโลกของเผิงอบตฝ่ายมีไซกับติดตามหลายแล้ว
โลกของเพิงติดตาม
ถูกต้อง
แล้วของ เดชาแนลก็ติดตามแล้วของลุยก็ติดตามแล้วติดตามดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะ
นี่ ครับ วงปฐมบันเทิงศิลป์ อบตไฟกับมังงูงางงากสิเอาสุดอย่างเดียวครับนี่อบตไฟกับสิมาเอาสุดขอบคุณหลาย ๆ ครับเจแดเจลุยเนาะครับ
จ้า ท่านได้แต่งเนี่ยแต่งตัวเอาสุด
อุ้ยงามงามอีหลี
พังๆจะเข้าก่อน
งามอีหลีครับงามอีหลีสุดกับงามคนกับงาม
ผู้ละกาชาติอำนาจจังจัดเต็ม
จัดเต็มค่ะ
เป็นการลองชุด
แมน
เจแดกับเจลุยผมครับขอบคุณหลาย
ค่ะ
ๆ ครับเจครับเอาอวยมาทางอบตอบตเจ้าเสียวสุดหยังสุดแบบไหน
มียากเอายากก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่แม่
แล้วแต่แม่เพิ่นเสียให้
หาให้
เอาพี่น้องครับนี่คือสุดทั้งอ่าห้องสุดเพิ่นเพิ่นสิจัดให้ทีมตลก ช่วงนี้เป็นช่วงตลกมาหาชุด ขอบคุณที่แม่ห้องผาอย่างสูงเด้อครับเอื้อเฟื้อครับอ่าอนุเคราะห์เทียมตลกเฮามาย่ำใดก็ใจดีย่ำนั่นอยากได้หยังกะตัดให้สู้อย่างสู้แนวเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าคลิปรุ่นเด้อพี่น้องครับสุขสดชื่นสมหวัง มีสตางค์ใส่เต็มถงเต็มไทยจงเป็นของพี่น้องฝากจ้องติดโคศกวังอ่าปฐมบันเทิงศิลป์ของพ่อยิดิษน้ำพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไก่แล้วยัง.